พวกเรามาเล่นเป็นรัฐมนตรีกันดีกว่า
เดี๋ยวฉันเล่นเป็นนักธุรกิจ สวัสดีค่ะท่านประธาน
ใครมีอะไรจะรายงาน
ปีนี้ฉันจ่ายให้ท่านประธานได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมตกลง
แต่ของฉันจ่ายให้ท่านได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมดีมากตกลง
ส่วนของฉันเอาไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
สุดยอดเลยตกลงตามนั้น เธอล่ะจะเสนอให้ฉันเท่าไหร่
ส่วนของฉันก็ต้องให้ท่าน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วค่ะ
ไม่ตกลง
อ้าวงั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน
ไม่พอเพราะต้องแบ่งกันหลายคน
นี่พวกเธอ มาเล่นอะไรกันในนี้ นี่ห้องประชุม ไม่ใช่ที่เด็กเล่น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนำเงินส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาให้ครูค่ะ
เงินอะไรกัน ผมไม่รู้เรื่อง
เงินส่วนแบ่งจากการจัดซื้อไงคะ แม้ครูทำจำไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน เต็มที่เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราทำธุรกิจกันมานานแล้วนะคะ
เต็มที่เลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราทำธุรกิจกันมานานแล้วนะคะ
ตกลง ไม่ไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในอนาคต ไม่ตกลงทุกอย่างยกเลิกจบการประชุม พวกเราเราไปเล่นรัฐมนตรีกันดีกว่า